สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็รับชมนะครับผม วันนี้ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับผมนะครับ ช่วงนี้นะครับห่างหายไปโดนนะครับ เกือบเดือนนะครับผม บ่ได้ ลงคลิปให้พี่น้องชมให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมนะครับเนื่องจากนะครับ เฮ็ดเครื่องหยอดปุ๋ยนะครับส่ง FC นะครับ เฮ็ดเครื่องหยอดปุ๋ยให้ FC เพิ่นนะครับผมทางต่างจังหวัดนะครับ หลายๆจังหวัดที่เพิ่นสั่งจองมานะครับผมนะครับก็เลยมีโอกาสนะครับถือโอกาส เอาเครื่องหยอดปุ๋ยเนี่ยแหละครับนะครับรีวิวให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมนะครับรีวิวให้พี่น้องเบิ้งอีกเทื่อนึงนะครับผมนะครับเพราะว่ามีรุ่นท็อปนะครับรุ่น เครื่องหยอดปุ๋ยรุ่นที่มีฝาปิดนะครับผม นะครับ รุ่นที่มีฝาปิดนะครับ รุ่นนี้ ดีอย่างหนึ่งนะครับผมนะครับพี่น้องมันสั่งจองมานะครับเพิ่นว่าเอาที่ไม่มีฝาปิดนะครับผม ลุงหนมนก็ได้เฮ็ดให้นะครับผมช่องลุงพลของเฮานะครับก็ได้เฮ็ดให้นะครับ ก็ได้ ผลิตให้นะครับสร้างขึ้นให้นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับผมตัวนี้ตัวบ่มีฝานะครับผม ราคาก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผม ตัวนี้ตัวบ่มีฝานะครับ 6,800 บาทนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่มีฝานะครับ เพิ่มฝาขึ้นมานะครับผม แล้วก็เพิ่มราคาขึ้นมาแน่นะครับผมตัวนี้อยู่7,800 บาทนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักนะครับน้ำหนักฝาก็เพิ่มขึ้นนะครับผมน้ำหนักค่าส่งนะครับค่าส่งก็เพิ่มขึ้นนะครับผมก็เลยเพิ่มราคาขึ้นมาหน่อยนะครับผมสำหรับตัวมีฝานะครับผมนะครับ รูปแบบเก่าครับผมรูปแบบ ใส่วอลลุ่มปรับรอบคือเก่านะครับไดกับเป็นไดสกูตเตอร์นะครับไดจักรยานไฟฟ้านะครับใส่ได แบบ มาตรฐานนะครับผมใส่ไดแบบมาตรฐานเลยนะครับผมเพราะว่าจังสีบ่มีปัญหา ในด้านการใช้งานนะครับผมตัวนี้นะครับ ให้พี่น้องใช้งานยาวๆนะครับ สำหรับเครื่องหยอดปุ๋ยนะครับอเนกประสงค์ของเฮานะครับผมนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณ FC ที่เพิ่นสั่งจองนะครับ ขอบคุณ FC ที่เพิ่นสั่งจองมานะครับ เฮ็ดบ่ทันนะครับช่วงนี้นะครับขออภัยนะครับผมก็พยายามจะเฮ็ดให้ทันนะครับผมก็พยายามเฮ็ดให้เร็วนะครับให้เร็วส่งให้เร็วนะครับผมพี่น้องเพิ่นจองมาเพิ่นสั่งมาเพิ่นก็จะได้เร็วนะครับผมจะได้เร็วนะครับก็พยายามนะครับผมพยายามให้นะครับ ครับ ก็ เพิ่มนะครับตัวนี้ก็ โนนน้ำมนต์ก็เฮ็ดบ่ทันนะครับกับฝากให้ลูกให้หลานนะครับมาซอยนะครับผม มาซอยครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับนะครับผม ให้เพิ่นมาซอยนะครับมาซอยงานนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องให้ท่านพี่น้องนะครับให้ท่านพี่น้อง ที่สั่งจองนะครับผมนะครับ สีเรื่องสีนะครับเรื่องสีก็คือเก่านะครับผมพี่น้องเรื่องสีนะครับพี่น้องจะได้สีใดนะครับก็ให้พี่น้องสั่งเอานะครับผมพี่น้องจะได้สีส้มสีแดงก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ตามใจพี่น้องเลยนะครับผมนะครับสีสามารถเลือกได้นะครับผม ตัวนี้ฝาปิดนะครับมีฝาปิดก็สิมีซองเบิ่งปุ๋ยนะครับผม มีซองเบิ่งปุ๋ยนะครับ อยู่ฝั่งทางนี้นะครับ เพราะว่ามีฝาปิดจะแนมบ่เห็นปุ๋ยนะครับผม นะครับ กล้องบ่โฟกัสนะครับผมนะครับ ตัวนี้มีซองเบิ่งปุ๋ยให้นะครับผม มีซองเบิ่งปุ๋ยให้นั่งอยู่ทั้งรถก็แนมเห็นปุ๋ยนะครับผมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ คือเก่าครับเกลียวดันเกลียวขับนะครับใส่แบบเก่านะครับผมนะครับ นะครับ พี่น้องสนใจนะครับก็สามารถสั่งจองได้นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมตามนี้เลย084นะครับ9364077นะครับผมนะครับโทรมาช่องรวมพลของเฮาเลยนะครับผมนะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันนะครับผมพี่น้องนะครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็ พี่น้องก็ให้ความสนใจนะครับในเรื่องเครื่องหยอดปุ๋ยนะครับผมใกล้จะฮอดฤดูการผลิต แล้วนะครับผมใกล้จะฮอดฤดูการปลูกมันแล้วนะครับผมจักหน่อยฝนตกห้วยมานะครับผม เดือนกุมภามีนาฝนตกมาก็ได้พี่น้องเกษตรกรก็สิได้ ทำการปลูกมันนะครับผม ก็สิได้ใช้นะครับเครื่องหยอดปุ๋ยของเฮานะครับผมก็สิได้ใช้เครื่องหยอดปุ๋ยของเฮาเครื่องหยอดปุ๋ยอเนกประสงค์ของเฮานะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องอยากได้นะครับผมให้สั่งแต่เนิ่นๆนะครับผมให้สั่งแต่เนิ่นๆกะสิเอาเดี๋ยวนี้กะสิบ่ได้นะครับผมพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เฮ็ดให้บ่ทันนะครับผมเพราะว่า บุคลากร การเฮ็ดนะครับผมก็ช้าแน่นะครับผมก็ช้าแน่ก็ ค่อยเฮ็ดไปนะครับอันเฮาเฮ็ดในรูปแบบครอบครัวนะครับเฮ็ดในรูปแบบครอบครัวบ่ได้เฮ็ดในรูปแบบ บ่ได้เฮ็ดในรูปแบบโรงงาน หรือว่าเฮ็ดในรูปแบบอุตสาหกรรมนะครับเฮาเฮ็ดในรูปแบบครอบครัวนะครับ ตัวนี้นะครับผมเฮ็ดให้ FC ของเฮาให้ได้ใช้งานยาวๆนะครับผมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับได้มีโอกาสหาคลิปดีๆนะครับมาให้พี่ให้น้องชมมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมนะครับ ฝากพี่น้องนะครับผม ติดตามแน่นะครับผมนะครับอย่าฟ้าว ทีมหนุ่มน้ำมนต์อย่าฟ้าวทีมช่องน้ำมนต์ของเฮานะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นะครับบ่ค่อยมีเวลาปานใดนะครับผมลงคลิปให้พี่น้องชมนะครับจะพยายามนะครับ ถิ่มเวลาไปหาคลิปนะครับมาให้พี่น้องชมเรื่อยๆนะครับผมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ